อุ้ย ตัวบักใหญ่พี่น้อง กบตัวกันตัวใหญ่ตัวน้อย นี่พี่น้องเบิ่ง สองครับ มาครับผม สิพามายามกบครับ ดักกบไว้เมื่อวานนี่ครับ มาเบิ่งหลังแรกกันเลยครับผม นี่ครับ ใส่ไว้ มีโตบ่พี่น้อง มีโตบ่ อุ้ย ตัวบักใหญ่พี่น้อง กบตัวบักใหญ่ครับ ได้ฮอดปูฮอดกบครับ หมานแล้วครับผม แต้มแรกเข้ามาแล้วครับผม พุ้นอะพี่น้อง ตัวบักใหญ่เด้ อุ้ย หมาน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  มีหลังนึงครับพี่น้อง มาลุ้นใส่กันว่าสิถืกบ่ อี ถืกครับผม ทำงานแล้วครับผม รอบห้อง นี่ สองแต้มแล้วครับ ไปครับ ไปต่อครับ ลุ้นต่อครับผม ข้างหลังนี่ครับ โดดดังดังดังเลยพี่น้อง ตัวใหญ่บ่ครับ โอ้ กบ กบเขืองครับผม ตัวใหญ่ครับ พี่น้องมึง ปลาตัวใหญ่ หมานแล้วพี่น้อง พี่น้อง เมื่อกี้เห็นไอ้มันสั่น ลุ้นซอยกันตัวใหญ่ตัวน้อยอยู่นี่พี่น้องเบิ่ง สองครับ สองตัวครับผม โอ้ หมานนะครับผม สองล่ะ